แค่คุณให้ผมนอนด้วยอ่ะ ผมก็ happy แล้ว
ไม่ต้องมา happy เลยคุณ ผมยอมให้คุณนอนแค่คืนเดียวเท่านั้นแหละ
แต่ว่าแค่คืนเดียวเนี่ย มันก็ ทำอะไรได้ เยอะแยะแล้วนะ ผมหมายถึงว่าแค่คืนเดียวเนี่ย เราก็ คุยอะไรกันได้เยอะแยะแล้วนะ นี่ คุณคิดลึกอะไรกับผมเนี่ยฮะ
ผมขี้เกียจเถียงกับคุณละ นอนนอน หนาวก็บอกดีๆดิคุณ จะมัวเก๊กอยู่ทำไม
ก็ เผื่อคนแถวนี้จะเห็นใจไง
นี่จะบอกว่า เมื่อกี้คุณ acting เหรอ
คิดว่า acting ปะล่ะมือเย็นขนาดนี้เนี่ย
เออ รู้แล้ว ถอยได้ยัง
ทำไม เขินเหรอ
ไม่ได้เขิน
งั้นเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผม ชวนคุยให้หายเขินดีไหม เอาเป็น ผมถามคุณตอบนะแต่คุณต้องตอบเร็วๆนะอย่างเช่น คุณชอบกินอะไร
แซลมอน
ผมก็ชอบเหมือนกันนะ แล้ว ชอบไปเที่ยวที่ไหนอะ
ก็ ตามธรรมชาติทั่วไปอ่ะ
ผมก็ชอบเหมือนกัน
นี่คุณ คุณจะชอบเหมือนผมทุกอย่างเลยไง
มันก็มีบางอย่างนะ ที่ผม ไม่ได้ชอบเหมือนคุณ
อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดว่าผมบอกคุณว่า ผมชอบคุณ คุณก็ต้องตอบกลับมาว่า คุณชอบผมไง
เลอะเทอะใหญ่ละคุณ ผมนอนแล้ว
เอ้า อย่าพึ่งดิ ผมยังถามคำถามไม่ครบเลยนะ
แต่ผมง่วงแล้ว
อ่ะ คำถามสุดท้าย คุณไปเดทกับผมไหม ไหนคุณบอกว่าคุณจะนอนเนี่ย แล้วนี่ ลุกขึ้นมานั่งทำไม
ก็ใครใช้ให้คุณมาพูดข้างหูผมแบบนั้นน่ะ
ไม่ต้องมาทำบ่ายเบี่ยงเลย สรุปว่า จะไปเดทกับผมไหมครับ ครูปริ้น
ได้มาพบเธอตรงที่กลางทางแค่เพียงเท่านั้นฟ้ามันก็สว่างมันไม่รู้